ผมมีฮาร์ดดิสก์มาแนะนำนะฮะ ช่วยให้คุณสามารถประหยัดตังค่า SD card หลาย ๆ ใบ เวลาที่คุณต้องไปถ่าย vlog เที่ยวต่างประเทศที่คุณต้องไปหลาย ๆ วันได้ มันคือตัวนี้ฮะ Seagate Ultra Touch 5 TB มันคือ External Hard Disk นั่นแหละ ที่มีขนาดเล็กเบา และวัสดุทำมาจากวัสดุรีไซเคิล 30% สำหรับคนที่รักโลกนะฮะ แล้วต้องการให้ลดขยะอิเล็กทรอนิกส์พวกนี้ลงได้เนี่ย Seagate ก็คำนึงถึงตรงนี้นะฮะเขาก็ใช้วัสดุรีไซเคิลเนี่ยมากกว่า 30% เนี่ยมาทำเป็นฮาร์ดดิสก์ตัวนี้ให้เราใช้ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าหน้าตามันเป็นยังไง ตัวกล่องเขาก็ทำเป็นวัสดุรีไซเคิลที่สามารถรีไซเคิลได้ 100% สำหรับคนที่ใส่ใจในสิ่งแวดล้อมนะเราก็อยากสนับสนุนนะนี่ตัวฮาร์ดดิสก์เป็นแบบนี้ ตัวฮาร์ดดิสก์เนี่ยผิวสัมผัสรู้สึกดีมากเลยอะดีไซน์ก็สวย แล้วเขาก็ให้สายนี้มาด้วย USB-C ไป USB-C นะฮะความจุ 5 เทราไบต์น้ำหนัก 267 กรัม ขนาดเนี่ยเล็กเท่าฝ่ามือแบบนี้ราคา 5,290 บาท ช่องที่ใช้เสียบเป็นช่อง USB-C 3.0 นะฮะ และตัวมันทำจากวัสดุรีไซเคิล 30% นะฮะ เรื่องมันเริ่มจากการที่ผมต้องไปถ่าย vlog ต่างประเทศ จากที่ผ่านมาเนี่ย ผมไปทริปไต้หวันเนี่ย 4 วัน ถ่ายวิดีโอ 4K 50 10 บิต 422 แล้วใช้ bitrate สูงสุดของกล้อง Sony ZV-E1 ผมใช้ SD card ไปทั้งหมดนะฮะ 512 กิกจำนวน 3 ใบ เท่ากับว่าผมใช้พื้นที่ไปประมาณ 1.5 เทราดังนั้นผมเลยมาคิดนะ ถ้าผมต้องไปทริปต่างประเทศยาวๆเนี่ย ไปประมาณสัก 12 วัน ผมน่าจะใช้พื้นที่ในการถ่ายวิดีโอ 10 บิต 22 เนี่ยแหละ อยู่ที่ประมาณ 4.5 เทราซึ่ง Hard Disk Seagate Ultra Touch ตัวนี้ความจุของมันคือ 5 เทราไบต์มันเพียงพอต่อการที่ผมจะใช้เก็บไฟล์วิดีโอที่ผมถ่ายทั้ง 12 วันเอาไว้ได้ ด้วยความที่ขนาดมันเล็กน้ำหนักเบาทำให้ผมสามารถพกไปพร้อมกับ MacBook Air M2 เครื่องนี้ได้ เวลาที่ไปต่างประเทศก็ไม่เป็นภาระมาก แล้วผมสามารถจะนั่งทำงานทำนู่นทำนี่ได้ด้วย เพราะว่าไปพร้อมกับตัว MacBook เนี่ย ส่วนการ transfer ไฟล์มันก็ทำได้เร็ว เพราะว่าเป็น USB-C 3.0 วันนี้ผมเพิ่งไปถ่ายงานมา แล้วผมก็เอางานที่ถ่ายเป็น 4K 50 10 บิต 22 เนี่ยใส่ไว้ใน micro SD card อันนี้นะฮะพื้นที่ทั้งหมดที่ผมใช้ไปเนี่ยอยู่ที่ทั้งหมด 57 กิก เดี๋ยวมา test ความเร็วกัน เสียบเข้าไป ผมก็เสียบ USB-C เข้าไปอย่างนี้ ปุ๊บ มันก็จะขึ้นอนุญาตนะฮะ เราก็กดอนุญาตเข้าไป มันก็จะเป็นฮาร์ดดิสก์ที่ชื่อว่า Ultra Touch โผล่ขึ้นมาแบบนี้นะฮะ ผมก็ double click ขึ้นไป มันก็จะมีไฟล์เฟอร์อะไรพวกนี้ ผมก็สร้างโฟลเดอร์ก่อนเลย day 1 สมมุตินะครับ เนี่ยแบบนี้เป็น SD card day 1 ผมก็ copy เลย หรือจะ cut ก็ได้นะ Option Command V เป็นการ cut ไปเลยอ่ะมาดูเวลาที่มันคำนวณกัน ไฟล์ 57 กิกใช้ความเร็วอยู่ที่ประมาณ 10 นาที ถือว่าเร็วใช้ได้เลยนะฮะ เนี่ยครับ ผมสามารถจะใช้ solution แบบนี้ backup เก็บข้อมูลของการไปถ่ายวิดีโอที่ต่างประเทศได้ 5 เทราไบต์สบาย ๆ เลย ความเร็วใช้ได้เลย กลับมาถึงที่พักตอนเย็นนะฮะ SD card เสียปั๊บ แล้วก็ transfer เลย ผมก็ลองคำนวณดูนะ ถ้าสมมุติว่าผมไปต่างประเทศไปถ่าย vlog เนี่ย 12 วันอย่างเงี้ย ผมอาจจะต้องพก SD card 512 กิกไปประมาณ 9 ใบ อันนี้เอาแบบหลวมๆนะ แบบถ่ายเต็มที่นะ ผมเป็นคนที่แบบถ่ายทั้งวันน่ะ ถ่ายเยอะ แล้วก็เดี๋ยวเอามาตัดต่อ อันไหนไม่ใช้ก็ไม่ใช้ แต่ว่าถ้าสมมติว่าเกิด moment ที่สำคัญเนี่ย ผมต้องเก็บเอาไว้ให้ทัน เพราะงั้นผมจะเป็นลักษณะการ record แบบแช่ๆ ยาวๆนะฮะ มันจะกินพื้นที่ค่อนข้างเยอะในแต่ละวันเนี่ย ผมคำนวณดูแล้ว ถ้าไปต่างประเทศ 12 วันเนี่ย ผมน่าจะต้องใช้ SD card ประมาณ 9 ใบ ราคาต่อใบอยู่ที่ 2,310 บาท อันนี้คือเป็น SD card ตัวที่ผมใช้เป็นประจำนะ ตัวที่กำลังใช้ record อยู่ตอนนี้เป็นยี่ห้อ Kingston 512 กิก โดยสรุปถ้าผมต้องซื้อตัวนี้ทั้งหมด 9 ใบ ผมต้องจ่ายเงินไป 20,790 บาท อันนี้คือราคาที่ผมต้องจ่าย เพื่อให้ได้พื้นที่ในการเก็บมาประมาณ 4.5 เทราไบต์เพื่อให้ครอบคลุมทั้ง 12 วันที่ผมไปถ่ายแต่เราสามารถจะใช้ solution ที่ประหยัดมากกว่านั้นได้ก็คือการซื้อ Hard Disk Seagate Ultra Touch 5 TB ตัวนี้ราคา 5,290 บาท บวกกับ SD card 512 กิกสักใบหนึ่งใบเดียวพอ เพื่ออะไรฮะ เพื่อใช้ในการถ่ายในแต่ละวัน พอจบวันผมก็ transfer ไฟล์วิดีโอทั้งหมดที่อยู่ใน SD card 512 กิกอันนั้นน่ะมาลงใน Seagate Ultra Touch 5 TB ตัวนี้ดังนั้นถ้าเกิดเราคิด solution นี้นะ คือมี SD card 512 กิก 1 ใบ บวกกับ Hard Disk Seagate Ultra Touch 5 TB 1 ก้อน จำนวนเงินที่เราใช้กับสื่อบันทึกใน solution นี้มันจะอยู่ที่ 7,600 บาทเท่านั้น จากเดิมที่เป็น SD card 9 ใบ 20,790 บาท เหลือ 7,600 บาท เพราะงั้นต้นทุนของสื่อบันทึกเนี่ยลดไปเยอะครับ ซึ่งนั่นมันคือข้อดี แต่ข้อเสียก็มี คือคุณต้องพกโน้ตบุ๊กไปด้วย แต่ไงก็ตาม ถ้าคุยกันเรื่องของความสะดวกสบาย การที่คุณพก SD card 9 ใบไปอ่ะยังไงก็สะดวก เพราะ SD card เนี่ยมันเบาแล้วถ่ายเสร็จมันก็อยู่ตรงนั้นเลย คุณก็แบ่งเก็บไปอันนี้ใช้แล้วนี่ยังไม่ใช้อะไรเงี้ยมันตอบโจทย์เรื่องความสะดวกแน่นอน แล้วก็ความสะดวกอีกเรื่องหนึ่งคือตกเย็นคุณก็ไม่ต้องมานั่ง transfer ไฟล์วิดีโอจาก SD card มาเข้า hard disk และแน่นอนคุณไม่ต้องพกคอมไปด้วย แต่สมมุติถ้าเกิดยังไงคุณก็ต้องพกคอมไปทำงานอยู่แล้ว แบบไปเที่ยวแล้วยังต้องมีแบบเอ้ยต้องรีโมทกลับมาทำงานหรือว่าต้องใช้คอมในการทำงานอย่างผมเนี่ยผมคิดว่าผมต้องพก MacBook Air M2 ไปทำงานด้วยบางทีมันต้องใช้ไงการที่ผมจะใช้ solution เพื่อประหยัดค่า SD card แบบนี้มันก็เป็นอีก way หนึ่งที่ work เหมือนกันนะ คือมาใช้ hard disk ตัว Seagate Ultra Touch แบบนี้5 TB ก็จบน้ำหนักเบา อันนี้ก็เป็นคลิปแนะนำ solution ในการที่เราอาจจะต้องไปถ่าย vlog ต่างประเทศนานๆนะฮะ แล้วก็ไม่อยากจะพก SD card ไปเยอะ รู้สึกว่าเดี๋ยวกลับมาไม่ต้องใช้อ่ะ อยู่กรุงเทพไม่ได้ใช้เยอะขนาดนั้นน่ะแต่ว่า hard disk เนี่ยเวลาที่เรากลับมาที่กรุงเทพเนี่ยไอตัว hard disk 5 TB เนี่ยก็ยังใช้งานต่อได้ อย่างน้อยเราก็ใช้เป็น external hard disk ที่แบบใช้เก็บไฟล์รอนู่นนี่นั่นอะไรใช้ไปก่อน เดี๋ยวถ้าเราจะต้องไปถ่าย vlog ต่างประเทศอีกทีเมื่อไหร่เนี่ยเราค่อย transfer เอาข้อมูลที่เราใช้อยู่ที่กรุงเทพเนี่ยเอาไปเก็บไว้ที่ฮาร์ดดิสก์ลูกอื่น อาจจะเป็นฮาร์ดดิสก์ที่แบบขนาดใหญ่หน่อยอะไรเงี้ยมันก็เป็น solution ที่ได้ใช้ประโยชน์นะคือได้ใช้ทั้งไปต่างประเทศกลับมาก็ยังได้ใช้ประโยชน์เพราะว่าส่วนตัวผมเนี่ยตอนที่ผมไปไต้หวันเนี่ยผมเอา SD card ไปหลายตัวใช่ไหมแต่พอกลับมากรุงเทพปั๊บเนี่ยมันไม่ได้ใช้อ่ะมันใช้อยู่แค่ใบเดียวอ่ะก็คือใบที่กำลังใช้ record อยู่ตอนนี้คือเอาไปเยอะกลับมามันไม่ได้ใช้ ผมก็เลยเฮ้ย way นี้ก็ดี นอกจากความเล็กแล้วก็การที่มันทำมาจากวัสดุรีไซเคิล 30% นะฮะเราก็ต้องมาดูเรื่องของการรับประกันด้วย คือตัว Seagate Ultra Touch อันเนี้ยเขารับประกัน 3 ปี ในประกัน 3 ปีเนี้ยคุณสามารถส่งกู้ข้อมูลได้ 1 ครั้ง ซึ่งเขาแบ่งการรับประกันไปแบบนี้นะ 1. รับประกัน 3 ปีรับประกันตัวสินค้าใช่ 2. บริการกู้ข้อมูลฉุกเฉิน 3 ปี สามารถส่งได้ 1 ครั้งฟรีนะฮะ เรื่องประกันฮาร์ดดิสก์3ปีนี้พวกเรารู้กันอยู่แล้วใช้ฮาร์ดดิสก์กันมาเยอะ แต่ว่าไอ้เรื่องของการส่งกู้ข้อมูลฉุกเฉินเนี่ยมาดูรายละเอียดกันนิดหนึ่งเนี่ยฮะรายละเอียดการกู้ข้อมูลฟรี 1 ครั้งภายในระยะเวลา 3 ปีเนี่ยเพราะว่าเขากู้จากแลบของ Seagate เอง มีฟรีค่าขนส่ง กู้ข้อมูลโดยแลบของ Seagate อัตราการกู้คืนได้สูง กู้ข้อมูลด้วยห้องปฏิบัติการเฉพาะกับทีมงานผู้เชี่ยวชาญด้านการกู้ข้อมูลระดับโลก ส่งข้อมูลกลับคืนด้วยอุปกรณ์สำรองที่มีการเข้ารหัสเฉพาะเอาไว้ แล้วถ้าเกิดคุณอยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมก็สแกน QR code อันนี้นะครับ ขั้นตอนการกู้ข้อมูล ถึงเวลาคุณค่อยไปอ่านอีกทีแล้วกัน 1 2 3 4 เนี่ยครับ คือ Hard Disk Seagate Ultra Touch 5 TB เป็นฮาร์ดดิสก์ที่ออกแบบมาผมว่าเหมาะกับงาน production แบบที่ผมกำลังทำอยู่มากเลยนะ เพราะว่าด้วยความที่น้ำหนักเบาขนาดเล็ก แล้วก็มีบริการกู้ข้อมูล ถึงมันจะกู้แค่ 1 ครั้งก็เหอะ แต่มันก็เป็น safe safe นะฮะ บางทีถ้าเกิดมันเกิดอุบัติเหตุอะไรเราไม่รู้ไงฮะ แล้วเราเก็บข้อมูลที่เราไปเที่ยวทั้งหมดเนี่ยเอาไว้ในเนี้ยมันมีไอ้บริการกู้ข้อมูลแบบเนี้ยมันอุ่นใจครับ มันโอเคมากเลยอะเผื่อมันเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นเนี่ยเราก็ยังสามารถที่จะกู้ข้อมูลคืนได้ ถ้าใครชอบคลิปแบบนี้นะฮะ สามารถช้อปปิ้งกันได้ที่ www.ilovetogo.com/shop หรือใครสะดวก Shopee Lazada และช้อปปิ้ง TikTok ก็ search ชื่อร้าน iLoveToGo ได้ฮะ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ